สวัสดีครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกสี่ นะครับ วันนี้เราก็นะครับมา updet รถเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับ ไทยเซ็งยนต์ การเกษตรนะครับ ก็มา modify ใหม่นะครับ นะครับ มาทำ ตู้นวดนะครับ อุ้มนะครับ ปากใหม่หมดนะครับ ช่วงนี้นะครับ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ อันนี้เถ้าแก่นะครับ คุณต้อนะครับ ครับ modify ใหม่ทั้งหมดครับ โดยช่างเลิศการเกษตรนะครับ นะครับ อ่าสนใจติดต่อได้นะครับ ครับ ทำปากใหม่หมดนะครับ นี่ครับ ช่างครับ อันนั้นก็ผู้ช่วยช่างนะครับ ปากก็ยกสูงกว่าเดิมอีกครับ ครับ ทางอุ้มเปลี่ยนใหม่ครับ ครับกำลังเก็บสีนะครับ เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวลงเก็บเกี่ยวคอยดูความคล่อง ตัวนะครับ ตรงนี้ก็ทำใหม่นะครับ ถังขึ้นครับ อันนี้หา modify นะครับ เกือบเสร็จแล้วนะครับ เหลือเก็บรายละเอียดนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ จากปั่นข้างล่างเปลี่ยนมาเป็นปั่นถังขี้รีบด้านบนนะครับ ก็เปลี่ยนแปลงมาเยอะนะครับ อย่าง อย่างหม้อน้ำก็เปิดได้นะครับ แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าต้องเปลี่ยนสายสายหม้อ สายหม้อน้ำใหม่นะครับ เพราะ สายมันสั้นนะครับ ครับกำลังเก็บรายละเอียดนะครับ ก็ซ่อมด้วยจะเกี่ยวด้วยนะปีนี้ครับ ครับกำลังเก็บสีนะครับ เก็บสีแล้วก็เดินไฟ พร้อมลุยปีนี้ครับ ไม่มากไม่มายครับ เราไม่ตั้งเป้าเยอะนะครับ ปีนี้นะครับ
สามพันไร่คนว่าง
<laughs> นะครับ โชเฟอร์ อ่าคนขับบอกสามพันไร่นะครับ <laughs> สามพันไร่ได้นะครับ แต่แต่เป็นหลายปีนะครับ <laughs> ก็ไม่มากครับ ก็ โน่นครับกำลังต่อรถอีกคันหนึ่งครับ ก็คันนั้นก็อีกสิบวันจะเร่งให้มันเสร็จนะครับ ช่างบอกครับ นะครับ ก็คืออัปเดตให้ดูนะครับ น่าจะคล่องกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าตู้นวด อ่า ตู้นวดอะไรก็ทำใหม่หมดนะครับ เปลี่ยนแปลงไปหมดนะครับ ก็จะมีชุรูปโฉมเดิมบ้างเป็นบางส่วนนะครับ นะครับ ปากจากสามเมตรสิบห้าก็เป็นสามเมตรพอดีนะครับ เพื่อนะครับ ไปมาสะดวกครับ control ก็ย้ายใหม่แล้วนะครับ จากตัวกลางก็มาอยู่ข้างๆนะครับ นะครับ แล้วก็ช่างหารก็ทำนี้ให้นะครับ แต่ก่อนไทยเสงก็ จะเป็น ทั้งยกคอแล้วก็ปั่นหน้าจะเป็นตัวเดียวกัน ช่างหารก็มาทำให้นะครับ แยกระบบนะครับ อันนี้จะ
หัวลอยเอ้ยท่อนไหนเรียก
ขับง่ายนะครับ อันนี้ยังยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ครับ อันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ เหลือ ซื้อหัวนะครับ อันนี้เป็น modify ก่อนนะครับ ก็เหลือเดินไฟบ้างนะครับ พวกนี้ก็จะลงสีจริงนะครับ ส่วนตัวผมนะครับ อ่า เจ้าของรถบอกจะเอาสีเขียวนะครับ สีเขียวสวย สีเขียวอะไรคุณต้อ
ไม่ใช่ไทยเซ็งแล้ว ไทยพัฒนาแล้ว
<laughs> ไทยเสียงยนต์พัฒนาการเกษตร ก็ คร่าวๆที่คิดกันไว้นะครับ สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์ก็จะเป็นนะครับ อ่า อะไรนะคุณต้อที่ที่เราคุยกันไว้ครับ
ติดตามเอาเลยไม่ได้
นะครับ ก็ก็คิดไว้นะครับ เดี๋ยวจะมาดีไซน์อ่าไปตัดสติกเกอร์กันนะครับ เอาให้มันสวยนะ อ๋อ ผมจำได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นนะครับ Seed นะครับ Seed Harvester Combine นะครับ นะครับ
แปลว่า
ก็คือรถเก็บเกี่ยวเมล็ดพันธุ์ข้าวของเรานะครับ แล้วก็ Seed Harvester Combine Team นะครับ ก็จะมีทีมงานเราอีกนะครับ หลายคันนะครับ ที่จะมาร่วมเกี่ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ อัปเดตใหม่นะครับ ติดตามเรื่อยๆนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ <laughs> เพื่อแจ้งเตือน <laughs> คลิปหน้านะครับ จะเจอกันครับ อีกสองสามวันเทสนะครับ